ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าการปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ การแสดงออกของหวังจินซีเปลี่ยนไปด้วยความตกใจเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าภายใต้อิทธิพลของออร่านี้ ก็ไม่เลวเลยที่เขาสามารถแสดงความแข็งแกร่งได้สูงสุดห้าครั้งและหากไม่เผชิญหน้ากับถังอูหลินการปราบปรามก็รุนแรงเกินไป ฝ่ามือเริ่มกว้างขึ้นข้อต่อหนาขึ้นและกรงเล็บมังกรก็ปรากฏขึ้นตามมา กรงเล็บมังกรทองปกคลุมด้วยเกล็ดที่ละเอียดกว่ามีเพียงส่วนปลายของกรงเล็บมังกรเท่านั้นที่เรียบราวกับกระจกสามนิ้ว บูมคลิก ชิ้นส่วนของข้อมูลกระเด็นออกไปจากนั้นเมื่อเครื่องมือถูกกระแทกเศษโลหะกระเด็นและรูแตกออก กรงเล็บมังกรทองผลแตก แตกจริงๆข้อมูลนั้นมีจำนวนเท่าใด นักเรียนทั้งสี่คนต่างตกตะลึงกับเครื่องทดสอบความแข็งแกร่งของถังอูหลินและพวกเขาไม่เห็นข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งเพิ่งผ่านไปในชั่วพริบตา มีเพียงวู่ชางคงเท่านั้นที่จับมันได้ เขาจดตัวเลขน้ำหนักสาม เก้าร้อยเก้าสิบแปดกิโลกรัมไว้ในสมุดบันทึกของเขาอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาจะสงบและเยือกเย็นเหมือนเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเต็มปาก จางหยางจือรู้สึกว่าขาของเขาเจ็บเล็กน้อยและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าขาที่หักของเขาไม่ผิด หากไม่มีการป้องกันของทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ในตอนนั้นฉันเกรงว่ามันจะไม่ง่ายเหมือนการแยกส่วน ผู้ชายคนนี้ฉันไม่ต้องการแก้แค้นเขาในขณะนี้จางหยางจือแค่อยากจะร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศก หวังจินซีเงียบสนิทยืนอยู่ที่นั่นสีหน้าของเขาดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแต่มือของเขาสั่นเล็กน้อย รายการต่อไป การทดสอบปฏิกิริยา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเซียเซียเป็นที่หนึ่งในการทดสอบปฏิกิริยาแต่ที่สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน ปฏิกิริยาตอบสนองอันดับสองไม่ใช่จางหยางจือซึ่งมีความสามารถในการโจมตีแบบว่องไวแต่เป็นถังอูหลินจากนั้นกู่เย่และจางหยางจือและหวังจินซี และการทดสอบครั้งต่อไปทำให้จางหยางจือตั้งคำถามเกี่ยวกับการประเมินอัจฉริยะของเขามากขึ้นเรื่อยๆยกเว้นปฏิกิริยาตอบสนองและความเร็วถังอูหลินอันดับหนึ่งในการทดสอบทางกายภาพทั้งหมด และกู่เย่ซึ่งควรจะอยู่ที่ด้านล่างก็มีผลลัพธ์ที่ดีเช่นกัน พวกเขาเป็นมนุษย์หรือไม่เป็นมนุษย์หรือไม่เป็นมนุษย์หรือไม่ เป็นปศุสัตว์ที่เลี้ยงบนหญ้าหรือไม่ การทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว การทดสอบวันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถทางกายภาพเป็นหลักไม่ใช่ทุกอย่าง จิตวิญญาณการต่อสู้มีความสำคัญเท่าเทียมกันสำหรับปรมาจารย์วิญญาณดังนั้นนักเรียนบางคนไม่จำเป็นต้องท้อแท้ สลายตัวถังอูหลินมากับฉันวู่ฉางคงจากไปและถังอูหลินตามมา เมื่อยืนอยู่ตรงนั้นจางหยางจือรู้สึกราวกับว่ามีลมหนาวพัดมาที่หน้าผากของเขา เพื่อนร่วมชั้นบางคนคุณกำลังพูดถึงใคร ห้องทำงานของวู่ชางกง นั่งลง วู่ชางคงพูดกับถังอูหลินชี้ไปที่โซฟา ขอบคุณครับอาจารย์วู่ ถังอูหลินนั่งลง วู่ฉางคงพูดเบาๆ ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงเวลาสั้นๆ พลังจิตวิญญาณของคุณเพิ่มขึ้นหนึ่งในสาม แขนของคุณมีเกล็ดมากขึ้นที่สามารถควบคุมได้และความสามารถกรงเล็บมังกรความแข็งแกร่งได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และปฏิกิริยาทางกายภาพและความเหนียวก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากการคำนวณเวลา คุณน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงพายุไต้ฝุ่นใช่ไหม ถังอูหลินเดาจุดประสงค์ของวู่ฉางคงที่เรียกเขามาที่นี่และเขารู้ว่าเขาไม่สามารถซ่อนมันได้เป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนสิ่งเหล่านี้ที่ผิวเผินเกินไป ครูวู่การเปลี่ยนแปลงของเลือดที่ฉันบอกคุณเกี่ยวกับครั้งที่แล้วปรากฏขึ้นมันเป็นช่วงวันที่เกิดพายุไต้ฝุ่นที่ฉันทนความเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อฉันตื่นขึ้นมันก็กลายเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ดูเหมือนว่ามีพลังงานพิเศษบางอย่างอยู่ในสายเลือดของฉันที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แม้แต่ย่าเงินครามของฉันก็เปลี่ยนไปจิตวิญญาณของฉันก็เปลี่ยนไปด้วย ขณะที่เขาพูดเขาปล่อยย่าเงินครามและแสงสีทองและทำให้แสงสีทองปรากฏขึ้นต่อหน้าวู่ฉางคง เมื่อเห็นงูตัวเล็กที่เกล็ดเปลี่ยนเป็นสีทองซีดและมีขนาดเพิ่มขึ้นวู่ฉางคงพูดด้วยความประหลาดใจ แม้แต่วิญญาณยังกลายพันธุ์นี่หายากมาก ซึ่งหมายความว่าเลือดของเจ้าเองจะทรงพลังมากให้ข้าคิดดูข้าดูเหมือนจะ เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในคลาสสิก สถานการณ์นี้ได้รับการบันทึกไว้ในคลาสสิกหรือไม่ถังอูหลินตกใจมากหากเป็นเช่นนี้จะดีกว่านี้ อย่างน้อยก็สามารถรู้ได้ว่าการติดตามสถานการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างไร แต่เขาจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับคุณถังเพราะมันไม่น่าเชื่อเกินไป วู่ฉางคงเดินไปมาในสำนักงานดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความคิด หลังจากนั้นไม่นานจู่ๆเขาก็หยุดและเงยหน้าขึ้นฉันจำได้การเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ของคุณนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณ การปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ถังอูหลินทำให้เขาสับสนเล็กน้อย วู่ฉางคงพยักหน้าและพูดว่าใช่มันเป็นการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ลองคิดดูสิเวลาที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่จิตวิญญาณจะเปลี่ยน ถังอูหลินพูดโดยไม่ลังเลเมื่อเขาหลอมรวมกับปรมาจารย์จิตวิญญาณวิญญาณจะรวมเข้ากับจิตวิญญาณการต่อสู้ของปรมาจารย์จิตวิญญาณ และได้รับผลกระทบจากจิตวิญญาณการต่อสู้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขาผสมกับงูตัวน้อยเกิดอะไรขึ้นกับงูการเปลี่ยนแปลงไม่ใหญ่เกินไปนั่นเป็นเพราะจิตวิญญาณการต่อสู้ย่างเงินสีน้ำเงินของเขาอ่อนแอ หากเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังมันจะดึงวิญญาณกลับคืนเมื่อมันถูกหลอมรวม ดังนั้นจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตวิญญาณ วู่ฉางคงกล่าวว่าถูกต้องการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณของคุณคล้ายกับการหลอมรวมของจิตวิญญาณการต่อสู้และจิตวิญญาณ มีบันทึกที่คล้ายกันในประวัติศาสตร์นั่นคือมีจิตวิญญาณการต่อสู้อีกดวงหนึ่งซ่อนอยู่ในร่างของปรมาจารย์วิญญาณ ตื่นขึ้นในพิธีปลุกแต่ค่อยๆตื่นขึ้นพร้อมกับการเติบโตของปรมาจารย์จิตวิญญาณเองในระหว่างขั้นตอนการปลุกจะเกิดการกลายพันธุ์หลายชุดซึ่งส่งผลต่อจิตวิญญาณการต่อสู้ดั้งเดิมและส่งผลต่อปรมาจารย์จิตวิญญาณเอง เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดถังอูหลินเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่อาจารย์วู่พูดนั้นแตกต่างจากของเขาเอง นี่คือสาระสำคัญของราชามังกรทองที่อธิบายไม่ได้และตราประทับทั้งสิบแปดในร่างกายของเขาแต่ไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สอง วู่ฉางคงกล่าวต่อโดยทั่วไปมีสองทิศทางการพัฒนาในสถานการณ์นี้แต่ทั้งสองแนวทางไม่เป็นอันตราย ทิศทางหนึ่งคือจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองแยกตัวออกมาได้สำเร็จและถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่คุณจะได้เป็นศิลปะการต่อสู้คู่เหมือนเซี่ยเซี่ยปรมาจารย์วิญญาณ อีกทิศทางของการพัฒนาคือการหลอมรวมกับจิตวิญญาณการต่อสู้ที่มีอยู่ของคุณเพื่อให้จิตวิญญาณ การต่อสู้กลายพันธุ์อย่างสมบูรณ์เสริมกันและกลายเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลัง ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณน่าจะคล้ายกับประเภทที่สองนั่นคือทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งอูหลินแอบชื่นชมเขาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าการคาดเดาของวู่ฉางคงไม่ถูกต้องแต่การสามารถเดาได้มากอย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าอาจารย์วู่มีความรู้ นอกจากนี้การคาดเดาของเขายังเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันของเขา มันควรจะเป็นเช่นนี้ ถังอูหลินพูดอย่างแห้งๆ วู่ชางกงพยักหน้าเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ในระหว่างขั้นตอนการกลายพันธุ์ของจิตวิญญาณการต่อสู้คุณอาจจะเจออันตรายเพราะร่างกายของคุณจะต้องสามารถต้านทานการกลายพันธุ์ได้ ดังนั้นครั้งต่อไปเมื่อคุณรู้สึกว่าร่างกายของคุณไม่ถูกต้องมาหาฉันให้มากที่สุด ฉันจะช่วยคุณปกป้องกฎหมายและรับรองความสำเร็จของการกลายพันธุ์ของคุณลดอันตรายให้น้อยที่สุด ทั้งอูหลินพยักหน้า และความรู้สึกอบอุ่นเกิดขึ้นในใจของเขา แม้ว่าอาจารย์วูผู้หล่อเหลาอย่างยิ่งคนนี้จะมีใบหน้าเย็นชาเสมอแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าวูชางกงเองก็ไม่ได้เย็นชาเหมือนที่ปรากฏบนพื้นผิว เอาล่ะคุณไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ทิศทางของการกลายพันธุ์ของคุณเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งทางร่างกายของคุณจะเพิ่มขึ้นในระหว่างการกลายพันธุ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับการกลายพันธุ์ต่อไป ดังนั้นคุณเพียงแค่ต้องทนอยู่เงียบๆยิ่งกลายพันธุ์มากเท่าไหร่ศักยภาพในการพัฒนาในอนาคตก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเข้าใจไหม ครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับอาจารย์อู กลับไปวู่ชางกงพูดตรงเสมอ ทั้งอูหลินยืนขึ้นและเดินออกไป ในขณะนี้วู่ชางกงก็พูดว่า รอสักครู่ ถังอูหลินหยุดและหันมามองเขาเพื่อดูว่าเขามีคำสั่งอะไรหรือไม่ วู่ฉางคงขมวดคิ้วเล็กน้อยและดวงตาของเขาเผยให้เห็นแสงแห่งความคิดหลังจากนั้นไม่นาน คุณยังจำ footwork ที่ฉันแสดงในชั้นเรียนภาคปฏิบัติในวันนั้นได้ไหมคุณสนใจที่จะเรียนรู้ไหม แววตาของถังอูหลินฉายแววประหลาดใจแน่นอนว่ามันน่าสนใจ อาจารย์วู่ ท่านยินดีสอนเราหรือไม่ วู่ชางกงพูดเสียงทุ้มฝีเท้านี้น่าทึ่งมาก แต่มันไม่ใช่ของฉันมันเป็นขององค์กรที่มีอำนาจหากคุณต้องการเรียนรู้คุณต้องเข้าร่วมองค์กรนี้ก่อน อย่างไรก็ตามฉันยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องคุณสามารถให้คำแนะนำเท่านั้นและคุณสามารถเข้าร่วมได้หลังจากผ่านการประเมินแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกองค์กรลึกลับ องค์กรลึกลับอาจารย์วูเป็นสมาชิกขององค์กรลึกลับบางอย่างข้อมูลนี้ทำให้ถังอูหลินรู้สึกสงสัยในทันทีแต่คุณต้องการเข้าร่วมจริงๆเหรอ เขาลังเลเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเขาไม่ไว้ใจวูฉางคงแต่การหายตัวไปของพ่อแม่ของเขาเกี่ยวข้องกับองค์กรลึกลับบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการมีอยู่ของชื่อนี้ อาจารย์วูองค์กรประเภทไหนทำอะไรถังอูหลินถาม วูชางกงกล่าวอย่างจริงจังเป็นองค์กรที่ยึดมั่นในหลักการของความยุติธรรมความเสมอภาคความยุติธรรม และการปกป้ององค์กรครอบคลุมสามสาปีปีสำหรับชื่อขององค์กรคุณจะรู้ได้หลังจากผ่านการประเมินเท่านั้น ถังอูหลินส่ายหัวและพูดว่าขอโทษครับอาจารย์วูผมคิดว่าผมไม่สามารถเข้าร่วมได้เขาตัดสินใจแทบจะในทันที วูฉางคงตกตะลึงไปครู่หนึ่ง เขาไม่คาดคิดว่าถังอูหลินจะปฏิเสธเช่นนี้ง่ายๆคุณปฏิเสธโดยไม่รู้ว่าองค์กรทำอะไรเขาถามด้วยความสงสัย ถังอูหลินส่ายหัวพ่อกับแม่ของฉันดูเหมือนจะถูกองค์กรลึกลับพาตัวไป และตอนนี้ยังไม่มีข่าว ดังนั้นฉันจึง วูชางคงขมวดคิ้วพ่อแม่ของคุณมีเงื่อนงำอะไรไหม ถังอูหลินส่ายหัวด้วยรอยยิ้มเบี้ยวๆนอกเหนือจากหนึ่งล้านเหรียญรัฐบาลกลางแล้วเขาไม่มีเงื่อนงำใดๆเลย วูชางกงพูดเสียงเข้มถ้าพ่อแม่ของคุณไม่สมัครใจ ฉันคิดว่าต้องไม่ใช่องค์กรที่ฉันพูดถึงไม่เป็นไรคุณลองคิดดูใหม่หรือคุณจะเข้าร่วมการทดสอบก่อนก็ได้ และหลังจากผ่านการทดสอบคุณจะมีสิทธิ์ได้รู้ชื่อองค์กรฉันคิดว่าคุณจะเปลี่ยนใจในตอนนั้นถ้าคุณไม่ผ่านการประเมินก็ไม่ต้องพูดอะไรอีก ในกรณีนั้นฉันควรจะทำได้ถังอูหลินไม่มีเหตุผลที่จะไม่เห็นด้วยบางทีองค์กรที่อาจารย์อูสังกัดอยู่นั้นเป็นสถานที่ที่ดีมาก หลังจากออกจากสำนักงานของวู่ฉางคงแล้วถังอูหลินไม่ได้กลับไปที่หอพักเขาออกจากวิทยาลัยและไปที่โรงตีเหล็กของเขาแทน เขามีตารางงานเต็มสำหรับตัวเองและหลังจากฟังวู่ฉางคงพูดถึงอาชีพที่สองก่อนหน้านี้แล้ว เขาก็ให้ความสนใจกับการตีเหล็กมากขึ้นเพื่อจะได้มีเกราะต่อสู้ในภายภาคหน้าและดำรงชีวิตได้ ต้องทะลวงผนึกชั้นที่สองก่อนอายุสิบห้าปีดูเหมือนว่ายังมีเวลาอีกกว่าห้าปีซึ่งดูยาวนานมาก อย่างไรก็ตามหลังจากที่ถังอูหลินเห็นความต้องการของสัตว์วิญญาณทั้งสี่เขาก็ไม่รู้สึกว่าเวลาของเขานานเกินไปเลย เขาไม่เข้าใจสิ่งทางจิตวิญญาณสี่ประเภทและเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มีคำสองคำของสหัสวรรษนำหน้าสี่สิ่งนี้และคุณค่าของพวกมันสามารถจินตนาการได้การตีเหล็กเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดของเขาเขาต้องจ่ายเงินคืนให้กับสมาคมก่อน แล้วจึงทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาความสามารถในการตีเหล็กของเขาหาเงินเพิ่มและเตรียมซื้อวัตถุจิตวิญญาณทั้งสี่ชนิดนี้ในอนาคต เขาไม่คิดว่าเขาจะโชคดีเจอสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่จะซื้อเป็นที่น่าเชื่อถือที่สุด ตามที่เปิดเผยในการทดสอบการประสานงานทางกายภาพของถังอูหลินการควบคุมความแข็งแกร่ง และความเร็วทั้งหมดได้รับการปรับปรุงในระดับที่แตกต่างกันด้วยการดูดซาบสาระสำคัญของราชามังกรทองสิ่งนี้ยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการตีเหล็กของเขา ตอนนี้พันหลอมไม่ใช่ภาระของเขาอีกต่อไปและเขาเริ่มรับงานสมาคมเพื่อหลอมโลหะหายากต่างๆมันเทียนมาเพื่อแนะนำเขาเพียงครั้งเดียวในทุกวันนี้ มันเทียนบอกเขาว่าเขาต้องใช้โลหะหลายชนิดเพื่อให้การตีเหล็กพันสำเร็จสมบูรณ์เพื่อให้เข้าใจลักษณะเฉพาะของโลหะแต่ละชนิดอย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับที่สามารถรวมเข้ากับแร่เงินเพื่อรวมเข้ากับโลกของพวกเขาด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถเข้าใจความลึกลับของการตีเหล็กได้มากขึ้นและกลายเป็นช่างตีเหล็กระดับสี่ ดังนั้นงานขัดเกลาพันอย่างที่ทางอูหลินยอมรับตอนนี้จึงเริ่มมีความหลากหลาย แต่ฉันต้องบอกว่าค่าตอบแทนของพันหลอมก็สูงอย่างน่าประหลาดใจเช่นกัน แม้แต่โลหะหายากทั่วไปยังมีรางวัลอย่างน้อย หนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหรียญของรัฐบาลกลางสำหรับการตีขึ้นรูปหลายพันเหรียญ มากที่สุดมีรางวัล สี่ถึงห้า แสนบาทแต่โลหะหายากเหล่านั้นเต็มไปด้วยคุณสมบัติและจิตวิญญาณและความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลวนั้นสูงมากทางอูหลินไม่กลัวที่จะยอมรับพวกมันในตอนนี้ ถึงอย่างนั้นเขาก็แค่คำนวณว่าด้วยความเร็วปัจจุบันของการทำงานให้เสร็จเขาจะสามารถชำระหนี้ของสมาคมได้ภายในเวลาไม่เกินสามเดือน จากนั้นคุณสามารถประหยัดเงินได้อีกขั้นหนึ่งและค่อยๆได้รับวัตถุทางจิตวิญญาณ ตอนนี้ทางอูหลินจัดการตัวเองเพื่อรับงานในอัตรา สองพัน งานต่อสัปดาห์และต้องทำให้เสร็จ ในเวลาเดียวกันให้เวลาตัวเองอย่างน้อย สองถึงสาม คืนในการฝึกตีเหล็กทุกวันการฝึกตีเหล็กยังเป็นกระบวนการของการดำเนินการ และควบคุมพลังวิญญาณและมันยังมีผลกระทบบางอย่างต่อพลังทางจิต ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเสียเวลา วันนี้เขาไม่เพียงแต่ต้องทำภารกิจการตีเหล็กที่ได้รับครั้งก่อนให้เสร็จเท่านั้นแต่ยังต้องมอบหมายงานก่อนที่จะยอมรับงานใหม่อีกด้วย เหล็กบริสุทธิ์ การปรับแต่งนับพันครั้ง นี่เป็นงานที่ง่ายที่สุดของตีเหล็กแต่ถังอูหลินค้นพบหลังจากยอมรับงานดังกล่าวในครั้งที่แล้วว่าเหล็กเนื้อดีนั้นเรียบง่ายแต่ก็ไม่ง่ายที่จะรู้สึกถึงความลึกลับของมัน เมื่อเทียบกับเหล็กธรรมดาเหล็กเนื้อดีมีความแข็งเท่ากับเหล็กแต่มีความเหนียวมากกว่าและความแกร่งนี้ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็ง ในกระบวนการขัดเกลาพันครั้งเขาค่อยๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงและความหมายที่ลึกซึ้งของมัน และเมื่อการตีเหล็กพันครั้งเสร็จสิ้นแร่จะรู้สึกราวกับว่าเขาได้เกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ ความแข็งของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากและความแข็งแกร่งของเขาก็เช่นกัน อาจกล่าวได้ว่าเป็นโลหะหายากที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดภายใต้การปรับแต่งนับพันครั้ง ถังอูหลินได้ยินอย่างคลุมเครือว่าเซนอยู่พูดถึงเหล็กเป็นวัสดุที่ใช้บ่อยที่สุดในการสร้างชุดเกราะต่อสู้สีม่วง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาสนใจแก่นแท้เป็นพิเศษแก่นแท้เหล็กนั้นมีราคาถูกในอนาคตฉันสามารถใช้มันเพื่อสร้างชุดเกราะต่อสู้ของฉันเองได้หรือไม่ เมื่อเร็วๆนี้เขารับงานจำนวนมากสำหรับการตีเหล็กแก่นแท้และค่อยๆเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในแก่นเหล็กจากการตี สำหรับเทคนิคพิเศษอัตราความสำเร็จของเขาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะทำผิดพลาด ถังอูหลินมีความรู้สึกจางๆว่าถ้าเขาสามารถรู้สึกถึงความหมายที่แท้จริงของโครงสร้างภายในของแก่นแท้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น รู้สึกถึงลมหายใจแห่งชีวิตและคุณลักษณะที่เป็นของมันเขาควรจะก้าวกระโดดในการตีเหล็ก การตีเหล็กในวันนี้ก็ราบรื่นมากเช่นกันเมื่อแก่นเหล็กพันหลอมสีเงินปรากฏต่อหน้าเขาถังอูหลินก็อดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา มันเทียนเคยบอกเขาว่าด้วยความเข้าใจและพลังธรรมชาติของเขาเขาได้แต่ระดับที่สี่แล้ว แม้ว่าถังอูหลินจะหลอมโลหะหายากพันชิ้นให้เป็นรูปร่างเฉพาะซับซ้อนเป็นพิเศษเขายังคงสามารถปลอมแปลงมันได้ทำได้ อย่างไรก็ตามเขายังมีหนทางอีกยาวไกลก่อนที่เขาจะได้เป็นช่างตีเหล็กระดับสี่ที่แท้จริงจากระดับสามถึงระดับสี่เป็นกระบวนการสะสมและการไปไม่ถึงระดับสี่นั้นไม่ใช่เรื่องดีเพราะหลักฐานไม่มั่นคง ดังนั้นมันเทียนหวังว่าถังอูหลินจะพยายามหลอมโลหะบริสุทธิ์พันชิ้นและไปถึงระดับที่สี่หลังจากเข้าใจลักษณะของโลหะหายากทั้งหมดที่พบเห็นได้ในตลาด เขาศึกษากับมันเทียนมานานกว่าสามปีและหลักฐานในช่วงแรกของเขาก็มั่นคงมาก ในขั้นตอนของระดับสามและระดับสี่ เขามีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับคุณสมบัติของโลหะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบในอนาคตในระดับที่สูงขึ้นของจิตวิญญาณ เมื่อเขาไปถึงขอบเขตของการฝึกฝนทางวิญญาณแล้วเขาก็เป็นยอดฝีมือที่แท้จริงของสหพันธ์ หยดหยดหยดเสียงเครื่องสื่อสารนำทางวิญญาณดังขึ้นถังอูหลินปิดโทรศัพท์เมื่อเขากำลังปลอมและการสื่อสารก็เข้ามาหลังจากเปิดเครื่อง อาจารย์มันเทียนถังอูหลินเรียกด้วยความเคารพ ถ้าคุณมีเวลามาที่สมาคมช่างตีเหล็กเสียงทุ้มของมันเทียนดังขึ้น ฉันกำลังจะไปที่นั่นอาจารย์คุณอยู่ในสมาคมหรือเปล่าถังอูหลินพูดด้วยความประหลาดใจเขาไม่ได้เห็นมันเทียนมาหลายวันแล้ว มานี่สิ ฉันจะรอคุณที่ห้องทำงานของประธานาธิบดีด้วยเหตุผลบางอย่างถังอูหลินจึงได้ยินอย่างคลุมเครือในน้ำเสียงของมังเทียน ไม่กล้าประมาทถังอูหลินเก็บรายการภารกิจที่เขาทำเสร็จแล้วออกจากสตูดิโอตีเหล็กและมุ่งตรงไปที่สมาคม ระยะทางใกล้มากไม่กี่นาทีเขาก็มาถึงสมาคมแล้ว ขึ้นลิฟต์ตรงไปที่ชั้นบนสุด ในห้องทำงานของมู่เฉินมีเพียงเขาแขลงแขลมันเทียนเท่านั้นพวกเขานั่งหันหน้าเข้าหากันสีหน้าของมู่เฉินดูสงบ แต่ท่าทางของมันเทียนดูไม่มีความสุขเล็กน้อย บทที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครู อาจารย์ท่านประธานถังอูหลินรีบทำความเคารพทั้งสองคนทันทีที่เขาเข้าประตู เนื่องจากเขารีบร้อนที่จะรับการสื่อสารของมันเทียนเขาจึงไม่ได้เปลี่ยนชุดทำงานที่เขาสวมเมื่อทำการตีเหล็กกอและยังมีฝุ่นเล็กน้อยและกลิ่นโลหะที่รุนแรงบนร่างกายของเขา เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของเขามู่เฉินและมันเทียนก็รู้ว่าเขามาจากโรงตีเหล็กโดยตรง มู่เฉินถอนหายใจเบาๆอูหลินฉันรู้ว่าคุณเป็นเด็กที่จริงจังและคุณกระตือรื้นที่จะคืนเงินที่ยืมมาจากสมาคมแต่คุณต้องใส่ใจกับร่างกายของคุณด้วย เพราะคุณอายุเพียงเก้าขวบจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปถ้ามันส่งผลต่อพัฒนาการของคุณมันก็ส่งผลต่อคุณด้วยพัฒนาต่อไปเข้าใจไหม ใช่ทั้งอูหลินเห็นได้อย่างเคารพแต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่อาจารย์ของเขาเสมอนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นอาจารย์ปรากฏตัวในสมาคมช่างตีเหล็ก มันเทียนโบกมือให้เขาให้เขานั่งข้างๆ อูหลินวันนี้ฉันเรียกคุณมาที่นี่เพราะฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณมันเทียนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ครูครับบอกผมที มันเทียนเงยหน้าขึ้นและมองไปที่มู่เฉิน ในดวงตาของมู่เฉินมีคำขอโทษ มันเทียนสูดหายใจลึกและพูดว่าพูดตรงๆเป็นเพราะพ่อของคุณมากกว่าที่ฉันรับคุณเป็นเด็กฝึกงาน ในเวลานั้นฉันไม่เต็มใจที่จะรับเด็กอย่างคุณเพราะคุณเป็นเพียงตอนนั้นอายุหกขวบอย่างไรก็ตามด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของคุณในภายหลัง พลังเหนือธรรมชาติของคุณควบคู่ไปกับการทำงานหนักและความภาคเพียรของคุณเองค่อยๆทำให้ฉันประทับใจ และให้ฉันเห็นพรสวรรค์ของคุณในฐานะครูฉันสามารถบอกว่าที่ผ่านมากว่าสามปีฉันได้วางหลักฐานที่มั่นคงไว้ให้คุณแล้ว ทั้งอูหลินไม่เข้าใจว่าทำไมมันเทียนพูดแบบนี้แต่เขาพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าแม้ว่ามันเทียนจะเข้มงวด แต่เนื่องจากความเข้มงวดของเขาทำให้ถังอูหลินสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมการตีเหล็ก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้มันเทียนหยุดชั่วคราวถอนหายใจและพูดว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันคือการเป็นช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ แต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้พรสวรรค์ด้านจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันยังไม่เพียงพอและฉันก็ฝึกฝนมันตั้งแต่อายุยังน้อย ทางแยกอีกทางหนึ่งความสำเร็จสูงสุดในชีวิตนี้คือการเข้าถึงช่างตีเหล็กระดับหก ตอนนี้คุณได้ผ่านการประเมินระดับสามเรียบร้อยแล้ว และพรสวรรค์ของคุณทำให้ฉันเห็นความหวังของช่างฝีมือระดับปรมาจารย์และกล้าที่จะกล่าวได้ว่าในสมาคมปรมาจารย์นักหลอมทั้งหมด คุณคือผู้ที่มีความหวังมากที่สุดที่จะไปถึงระดับนั้น ดังนั้นเมื่อคุณไปถึงระดับที่สามและใกล้จะถึงระดับที่สี่แล้ว ทิศทางการฝึกฝนและเส้นทางการตีเหล็กในอนาคตของคุณยังต้องมีอีกมากแผนอย่างเป็นระบบ การวางแผนขอบเขตของครูเป็นเพียงผู้มาใหม่ในการฝึกจิตวิญญาณและการสอนคุณนั้นเกินสิ่งที่คุณจะทำได้เล็กน้อย ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะสามารถบูชาประธานาธิบดีในฐานะครูและเรียนรู้การปลอมแปลงจากเขาต่อไป ในโลกการหลอมโลหะของรัฐบาลกลาง ประธานเป็นผู้ดำรงอยู่ระดับผู้นำ เป็นช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์ที่บรรลุถึงระดับการตีเหล็กวิญญาณอย่างแท้จริงเรียนรู้การตีเหล็กกับเขาต่อไปแล้วเจ้าจะไปต่อ เมื่อมันเทียนกล่าวคำถัดไปเห็นได้ชัดว่ามันยากใครก็ตามที่มีสิทธิ์ที่โดดเด่นเช่นนี้จะไม่เต็มใจที่จะถ่ายโอนพลังของอาจารย์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่มู่เฉินได้พูดคุยกับเขาในวันนี้เขาก็ยังรู้สึกสะเตือนใจ มู่เฉินแค่ถามคำถามเขา เขาถามหม่างเทียนว่าเขาหวังว่าถังอูหลินจะไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคต ในเวลานั้นมันเทียนตกอยู่ในความคิดลึกใช่จนถึงตอนนี้เขาคิดว่าเขายังมีความสามารถในการสอนถังอูหลินต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อถังอูหลินกลายเป็นช่างตีเหล็กระดับสี่อย่างเป็นทางการและกลายเป็นผมบลอนด์สำหรับหลิงต้วน เขาคงไม่สามารถชดเชยมันได้อย่างไรก็ตามเขาเป็นเพียงระดับหลิงตวนและยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันอย่างถ่องแท้อาณาจักรนี้ ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วมันเทียนจึงตัดสินใจและทิ้งความเป็นครูของเขาพรสวรรค์ที่ถังอูหลินแสดงนั้นเกินความคาดหมายของเขาอย่างมาก และยังเกินขอบเขตความสามารถในการสอนของเขาอีกด้วยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับมู่เฉินในการสอนเขาต่อไป อาจารย์ถังอูหลินยืนขึ้นคุกเข่าลงต่อหน้าหมังเทียนแล้วก้มหัวลงพร้อมกับพูดว่าแป๊บ เป็นครูหนึ่งวันเป็นพ่อตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันบอกฉันในตอนนั้นอาจารย์คุณปล่อยฉันไปไม่ได้ พ่อและแม่ของเขาจากไปอย่างกระทันหันและน้าเอ๋อก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในเมืองเล็กๆมีเพียงมันเทียนเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ซึ่งถือได้ว่าเป็นญาติของเขา ในเวลานี้ เมื่อเขาได้ยินว่ามันเทียนกำลังจะเลิกสอนตัวเองดวงตาของถังอูหลินก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและความรู้สึกหมดหนทางและความเหงาก็เติมเต็มทุกมุมของหัวใจเขาในทันที เด็กโง่ทำไมครูของคุณถึงไม่ต้องการคุณการเรียนรู้ที่จะหลอมกับฉันไม่ได้หมายความว่ามันเทียนไม่ใช่ครูของคุณอีกต่อไปคุณเป็นเพียงครูอีกคนเสียงที่อ่อนโยนของมู่เฉินดังขึ้น มันเทียนมองไปที่มู่เฉินด้วยความประหลาดใจคุณรู้ไหมในโลกของช่างตีเหล็กมีการผ่านเพียงครั้งเดียวเสมอกล่าวคือศิษย์จะมีอาจารย์ได้เพียงหนึ่งคน หากไม่ถือว่าตนเป็นอาจารย์ก็เท่ากับเป็นการทรยศต่ออาจารย์และสมาคมทั้งหมดจะถูกทอดทิ้ง ถังอูหลินไม่รู้เรื่องนี้แต่หมั่งเทียนรู้ดี ดังนั้นหากถังอูหลินบูชามู่เฉินเป็นอาจารย์ของเขาก็หมายความว่าเขาไม่ใช่อาจารย์ของถังอูหลินอีกต่อไป อย่างไรก็ตามคำพูดของมู่เฉินทำให้ประเพณีนี้ล้มเลิกไป มู่เฉินมองไปที่มันเทียนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจพูดตรงๆฉันอยากจะยอมรับวูหลิน ดังนั้นมันจึงเห็นแก่ตัวไม่มีครูคนไหนที่ไม่ต้องการมีนักเรียนดีเด่น แต่ฉันหวังว่าเธอจะทำได้เติบโตอย่างแข็งแรงและกลายเป็นตำนานในโลกช่างตีเหล็กของเรา และคุณเป็นคนนำจุดเริ่มต้นของตำนานนี้มาให้ตำนานรุ่นต่อรุ่นมีอาจารย์สองคนทำไมล่ะ ประธานคุณมันเทียนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาภายใต้อารมณ์ที่ปั่นป่วนได้ แน่นอนว่าเขาเข้าใจว่าการตัดสินใจของมูเชนมีความหมายต่อเขาอย่างไรซึ่งหมายความว่าเขาได้ดึงตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับเขา อันที่จริงมันเทียนทนไม่ได้กับถังอูหลินจริงๆ ถังอูหลินมองไปที่มู่เฉินซึ่งเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งถ้าแค่นั้น คุณจะรออะไรทำไมคุณไม่รีบเรียนรู้จากอาจารย์ของคุณประธานเป็นปรมาจารย์ระดับนักบุญที่อยู่ในอาณาจักรแห่งการหลอมวิญญาณมาหลายปี ในทวีปทั้งหมดมีไม่เพียงพอช่างตีเหล็กที่สามารถเข้าถึงระดับประธานาธิบดีได้ มันเทียนกล่าว ถังอูหลินมองไปที่หมั่งเทียนและยืนยันว่าอาจารย์ต้องการให้เขาเป็นอาจารย์อย่างจริงใจ จากนั้นเขาก็หันไปหามู่เฉินและพูดด้วยความเคารพว่าอาจารย์เขาบังเอิญยังคงคุกเข่าอยู่ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนท่าทางของเขา มู่เฉินยิ้มลุกขึ้น ถังอูหลินลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและบรรยากาศในสำนักงานก็ผ่อนคลายมากขึ้น มันเทียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ทำไมคุณไม่บอกฉันตอนนี้เขามองไปที่มู่เฉินอย่างช่วยไม่ได้ มู่เฉินหัวเราะทำไมฉันถึงบอกคุณล่วงหน้าคุณทำหน้าเป็นซอมบี้ทั้งวันประธานไม่พอใจคุณมาหลายปีแล้ว ฉันรู้ว่าเป็นเพราะคุณมีพรสวรรค์เพียงพอสำหรับการตีเหล็ก แต่ขาดจิตวิญญาณพลังส่งผลต่อคุณอย่างมากคุณไม่มีการพัฒนา ดังนั้นคุณจึงไม่พอใจกับความปรารถนาของคุณ อย่างไรก็ตามคุณต้องยอมรับความเป็นจริง และพรสวรรค์ของคุณจะไม่ถูกฝัง เมื่อมันเทียนได้รับแจ้งเกี่ยวกับประเด็นสำคัญใบหน้าของเขาก็อายเล็กน้อยและยิ้มอย่างมีเลสไนอย่าเปิดเผยรอยแผลเป็นของฉันฉันแค่อยากรู้ว่าคุณวางแผนจะสอนอูหลินอย่างไร มู่เฉินกล่าวว่าอูหลินความสำคัญของคุณในตอนนี้คือการเรียนอย่างหนักฉันได้ยินมาว่าคุณเข้าร่วมคลาสซีโร่ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นในสถาบัน และทำได้ดีในการแข่งขันเลื่อนขั้นนั่นดีมากคุณควรจะทำงานหนักต่อไปสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาพลังวิญญาณและปรับปรุงการบ่มเพาะของคุณ พลังศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าช่างตีเหล็กคนอื่นๆในระยะแรก แต่จำไว้ว่าเพื่อที่จะเป็นช่างตีเหล็กชั้นนำพลังวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญปรมาจารย์จิตวิญญาณเกือบจะเป็นเกณฑ์เริ่มต้นสำหรับอาชีพชั้นนำทั้งหมดคุณความแข็งแกร่งของคุณพลังวิญญาณจะกำหนดระดับที่คุณจะไปถึงได้ในอนาคต ฉันเคยบอกคุณแล้วและเน้นย้ำอีกครั้งสำหรับทรัพยากรคุณไม่ต้องกังวลสมาคมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนคุณรวมถึงจิตวิญญาณดวงต่อไปของคุณ แค่นั้นแหละในขณะเดียวกันฉันจะหาวิธีบ่มเพาะพลังวิญญาณของคุณ และคุณต้องทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาพลังวิญญาณของคุณเอง มิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถดูดซับมันได้แม้ว่าคุณมีจิตวิญญาณ หลังจากทั้งสองสิ่งนี้คุณจะได้เรียนรู้การตีเหล็กอย่างลึกซึ้งต่อไป จากนี้ไปคุณจะมาเรียนรู้เล็กน้อยจากฉันทุกสัปดาห์ และฉันจะแนะนำคุณในการวางหลักฐานที่ดีโปรดจำไว้ว่าพันหลอมเป็นเพียงประตูสู่โลกของช่างตีเหล็กถ้าคุณเปิดมันและต้องการเข้าไป คุณต้องไปถึงระดับการฝึกจิตวิญญาณ ฉันหวังว่าคุณจะไปถึงระดับนี้ก่อนอายุ ยี่สิบ และฝึกฝนจิตวิญญาณก่อนอายุ สามสิบ